สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับ แอล เก้าสิบเก้า Ruby ของผมเนี่ย หกพันเก้าร้อย ใกล้จะ เจ็ดพัน แล้ว วันนี้อยากจะได้เกียร์จันทราซะเหลือเกิน อยากหยอดนะ ขอหยอดสักนิดนึง ไป จะมาไหมเนี่ยอยากได้มีดนี้เลยครับนี่อันแรกนะครับมีดรัศมีจันทรานี่อยากได้มากนะ จะมาไหมเนี่ย สักหน่อยนะอาจจะหยอดไม่หมดนะครับสักหน่อยสักหน่อย คำว่าสักหน่อยจะเป็นยังไง สักหน่อยสักหน่อย ยังครับ ยังครับ สองร้อยบีแรกผ่านไป สักหน่อยสักหน่อย โอ้โหสักหน่อยจริงๆครับ ผ่านไปสี่ร้อยบีแล้วครับผม เห็นแล้วมันคันไม้คันมือมันอยากหยอดนะ เล่นเลย ยังครับ หกร้อยบี้ผ่านไป อือหือยังไงวะเนี่ย ยกเลิกสามครั้งดิหนึ่ง สอง สาม ไป โอ้ย เกียร์กบ อะไรวะเนี่ย แปดร้อย แปดร้อยบี้แล้วนะ อีกสักครั้งอะหยอดสักพันบี้เลยอะ พันบี้พอ มันออกเกียร์กบทำไมวะ โอ้ย พอพอ เดี๋ยวมันจะไม่ถึง เจ็ดพันเอา โอ้โห เอา หนึ่งพัน บี้ไปโยนเล่นครับผม ออกยากกันนะ ออกยากมากออกยากมากยังไงดีครับเนี่ย หัวกำลังอุ่นเลยครับ ไป อีกอีกไหม ใจถึงพึ่งได้เว้ย หัวกำลังอุ่นครับ ไปต่อ ผ่านไปแล้ว หนึ่งพัน จะหมดเท่าไหร่เนี่ยไอ้มีดจะมาเนี่ยฮะ มีดมีด มีด ได้โลเฉย จะเอามีดอ่ะ อุ้ย ฉันจะเอามีด อยากได้โดนแน่นอน ผมอยากได้โดนแน่นอนนะครับ ทำไมเอาชิ้นนี้ผมอ่ะ ไปต่อช่องกลางก็ดีช่องกลางก็ดีครับ แล้วจะได้เปิดคริสต์มาสไหมเนี่ย มาเล่นจันทาแล้วพี่อาร์ต มีจันทามาหน่อยดิ ไม่มาครับมีจันทายังไร้วี่แววคือผมเปิดได้บอสแล้ว แล้วผมเนี่ยอยากเอามีดเล่มเนี้ยไปใส่ให้บอสมันจะได้เฟี้ยวฟ้าวอะไรอย่างเงี้ย จะได้หรือเปล่าวะ ไปต่อนะ เปิดแล้วไหลเลยไงพี่อาร์ต หัวอุ่นๆนี่ไหลเลยครับ โอ้โห ไปอีกไหมไปอีกไหม อุ้ย มีดแปดมาดิ มีดแปดดาวมีดแปดดาวชั้น ถ้าจุดนี้นะครับคือ สองพัน เบ้นะครับ เฮ้ยมันเกลือจังวะ จี เอ็ม ใส่มาเปล่าเนี่ย มีดไม่ออก ตายแล้วครับ สองพัน บี้ไม่ออกมีดครับ ไปเลยหัวร้อนนะ เฮ้ย จี เอ็ม ออกมาก่อนออกมาก่อน แสดงว่าผมไปคิดมาต่อไม่ได้แล้วนะครับ เจ็ดพัน บี้เนี่ย ผมซัดตรงนี้เลยนะฮะ มาทีเถอะมีด มีดจันทรา คาถาเวทก็ได้มีโดนแน่นอนนะ ไปต่อ จี เอ็ม โอ้โหระหว่างทางมันไปไหนหมดไม่รู้นะฮะ โอ้ย เจ็บเจ็บจุกจุกว่ะ สองพันบี้ไป สองพันกว่าบี้แล้วแล้วนะเนี่ย โอ้ตายแล้วครับผม เฮ้ยมันจะหมด สามพัน บี้แล้วจะไปกล่องไอ้กล่องสุ่มแล้วนะครับ สิบห้าใช่ไหม สุ่มเกียร์สิบห้าครั้งได้กล่องสุ่มนะครับผม ระหว่างทาง ระหว่างทางอยู่ไหนโอ้โหพระเจ้า ตายแล้วสุ่มแล้วไหลเลยพี่อาร์ต ไหลไหลยกเลิกดิหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ยกเลิกไปห้าทีนะครับผม สามพันบี้ ช็อตนี้จะเป็นยังไง เกินไปเปล่า จี เอ็ม อูเกินไป อูดองบี้มาเมื่อกี้ หกพันเก้าร้อย บี้นะครับตอนนี้เหลือ สามพันเก้าร้อย บี้หายไปแล้ว สามพัน บี้ครับ สามพัน บี้ออกชิ้นเดียวครับ โอ้โหให้ตายเธอวัยรุ่น ผมดองบี้ผมเล่นสายฟรีดองมาแบบนานนะ มาทำกับผมแบบนี้ ขอให้ได้เกียร์แปดดีเถอะมีดมาเลยมีด ยังไงวะเนี่ยได้โล่ครับ โอ้ กล่อง ได้กล่องก็ได้โล่อีก นิ่งเลยพี่อาร์ตนิ่งเลย เอาเป็นว่า จะไปคริสต์มาสดีหรือว่าจะสุ่มมัน เจ็ดพัน เดือนนี้ดีครับผม โอ้โห ถ้าผมสุ่ม เจ็ดพัน นะ ผมต้องหารูบี้หนึ่งร้อยรูบี้เท่ากับว่า พี วี พี สัปดาห์หน้าครับ ได้ปุ๊บ ได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบี้หรือสองร้อยบี้นี่แหละก็จะครบ เจ็ดพัน แล้วเราก็เอา สุ่มเดือนนี้ไปเลย เจ็ดพัน บี้ อือหือ เจ็ดพัน บี้ผม ลงเดือนนี้เลยไหม มึนและชักมึนเลยครับเกลือเหลือเกิน สามพัน บี้ มีดไม่ออกครับโดนแน่นอนไม่มีคือตอนเนี้ยผมอ่ะมีโดนแน่นอนแค่ เจ็ดชิ้นนะครับ จัดไว้ทีมหนึ่งฮะ นี่ครับโดนแน่นอนผม ห้าชิ้น บนนี้ห้าชิ้นนะฮะ บากิ ยามาโตะฟิต ไอดอลแล้วก็จระเข้นะครับพานจระเข้หรือไก่ทองตรงนี้ห้าชิ้นนะดาบน้ำห้าชิ้นเลยนะครับข้างล่างครับ ลูเดียสหนึ่ง ล็อกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดชิ้น ผมเอา สามพัน บี้ไปเปิด ไม่ออกเลยฮะ งึดเลย เอาเป็นว่าได้ช่องกลางมาสองอัน ผมจะใส่ให้ ตัวที่มันแร่หนักๆก็คือยม กับโอลิเวอร์แล้วกันนะฮะ ยามาโตะก็แร่หนัก ก็ยังดี ได้ช่องกลางมา ให้มันได้ใช้แร่น้อยๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ชั่งใจอยู่นะ อัด สี่พัน บี้เลยดีไหมเนี่ย ให้มันครบ เจ็ดพัน วัดวัดกันไปเลยใช่ไหม มึนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอ ไปตัดสินใจอีกทีนะหรือว่า ถ้าเกิดนะถ้าเกิดว่า ตรงเนี้ย มันเป็นมีดหนึ่ง มีด มีดนะ กับ ขวาน มีดกับขวานคู่กันเมื่อไหร่แล้วผมอัด สี่พัน บี้เลยแล้วกัน อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมรอให้แบบว่ามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันก็จับคู่แบบนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จับคู่แบบนี้ใช่ไหม ถ้าอนาคตมันมีมีดกับขวานนะเดี๋ยวผมใส่สุด สี่พัน บี้เลย ถ้ามีนะ รอลุ้นครับ อัดมันไปเลยครับ สี่พัน บี้ เจอกันเลย คลิปถัดไป น่าจะมีนะ คิดว่าน่าจะมี วันนี้พอก่อนแล้วกัน เกลือเหลือเกินครับ หัวอุ่นๆเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย